พวกใช้นะครับ นะเฮงเฮงรวยรวยๆกันทุกคนเลยนะครับ นะวันตรุษจีนนี้เพื่อนๆวันนี้วันเที่ยวนะเพื่อนไปเที่ยวไหนกันอยู่นะฮะไปเที่ยวแล้วอย่าลืมกลับมาดูคลิปนี้กันนะนะครับ นะ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับเพื่อนๆครับ สวยกว่านี้ก็ต้องป้ายแดงนั่นแหละนะครับ สวยจริงๆนะฮะไม่ห้าหมื่นกิโลนะฮะเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะ
ดูเป็นไง อืม
ไม่ห้าหมื่นกิโลเพิ่งเข้ามา
ไม่ขึ้น
เปิดแล้ว
เลยนะครับนะฮะ
อืม
นี่เสียงปกติ
ได้ไหมได้ไหมครับ ไม่ห้าหมื่นกิโลเพิ่งเข้ามาเลย
ไปลองฟังหน่อยดิ
นะครับนะครับ
ฟังก็ติดอยู่นี่ก็เปิดหมดแล้วเนี่ย
ใช่ก็ไม่ติด
ใช่ก็ติดหมดแล้วนี่ไง
ติดไหม
เบอร์ ไม่ติดไม่ติดครับไม่ติดนี่
ติดไหมติดไหมติดไหม ไม่ห้าหมื่นกิโลเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
อันนี้ไม่แน่นอันนี้ไม่แน่นอันนี้ไม่แน่น
อืม
ไม่ห้าหมื่นกิโลเพิ่งเข้ามาเลย
ไหนวะ ถือดิถือดิ แป๊บนึงนะครับ มองไม่เห็นอ่ะ
เปิดไม่เหรอ
เปิดพี่ ปกตินี่หว่า
มันไม่แน่นถอดเสียบใหม่
สวัสดีครับ
สักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ
แน่นแล้ว
เปิดป่ะ
เปิดพี่แค่ไม่แน่น ลองพูดหน่อยครับว่า
นะฮะสวัสดีครับขอโทษทีขอโทษทีนะฮะไม่ห้าหมื่นกิโลเพิ่งเข้ามาเลยนะครับกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับซินเจียโยอีสิ่งที่พวกใช้นะครับนะฮะขอโทษทีนะฮะภาพเสียงไม่ชัดนิดหน่อยนะครับนะฮะสีสวยมากเป็นสีออก เทาๆออกอม บอลน้ำตาลนิดๆสุดคลาสสิกเลยเพื่อนๆฮะ นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เข้ามาในวันตรุษจีนเลยนะรอเพื่อนๆพาไปเที่ยวอยู่นะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ห้าหมื่นกิโลรถปียี่สิบสองเครื่อง สองพัน รุ่น C นะฮะรุ่น C สองจุดศูนย์ C ป้ายแดงก็เกือบล้านหนึ่งเก้าแสนเก้าประมาณล้านหนึ่งนะฮะเบ็ดเสร็จออกรถล้านหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับวันนี้นะฮะราคาสุดพิเศษเลยเพื่อนๆนะฮะห้าแสนสองหมื่น แปดพันบาทรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยนะเพิ่งเอาล้อมาแตะโชว์รูมผมเองนะครับนะฮะเพิ่ง landing ลงเลยนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะห้าแสนสองหมื่น แปดพันบาทนะฮะกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะสวยสุดๆไปเลยฮะนะครับ สวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับคันนี้ห้าหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆครับสวยนะฮะสวยมากๆเลยนะครับ ห้าหมื่นกิโลเพื่อนๆนะฮะ นะครับนะฮะ ห้าหมื่นกิโลนะครับนะครับเพื่อนๆครับสวยมากเลยเพื่อนๆดูเด็กนะครับ นะครับเพื่อนๆดูเลยนะฮะห้าหมื่นกิโล Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ดีไซน์โคตรสวยเลยนะฮะลงตัวสุดๆเลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้าง สภาพใหม่มากนะฮะเจ้าของเป็นเจ้าของโรงงานทำ เฟอร์นิเจอร์นะฮะเพื่อนๆฮะสวยมากนะฮะใช้งานอยู่ที่บ้านจริงๆคนเดียวเลยนะครับนะใช้งานอยู่ที่บ้านจริงๆเพื่อนๆฮะสวยจริงๆนะฮะอ่ะนี่เพื่อนๆมาดูเด็ น็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยเนี่ยผมเพิ่งเอามาเช็ดกันหมาดๆเลยฮะสดๆร้อนๆไม่ได้โกหกเพื่อนๆเลย เช็ดนิดเดียวพอจบเลยฮะนะฮะสวยกิ๊บเลยนะฮะสติกเกอร์แผ่นใสยังอยู่ซ้ายขวาครบน็อตไม่เคยขยับนะฮะ รถของเราสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับออกใบรับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม้แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนตัดหน้าตัดกลางตัดหลังรับซื้อคืนเลยไม่ต้องคุยเยอะนะครับ รถสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะฮะภายในสวยภายนอกสวยมีนี่มีถาดยางให้ด้วยนะฮะเพื่อนๆฮะเห็นไหมเพื่อนดูเด็ใหม่มาก ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันเช็ดเช็ดเฉยๆนะฮะ เครื่องมือแม่แรงยังอะไรอยู่ครบถ้วนเลยเห็นไหมฮะ มือเดียวป้ายแดงเลยกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับนะฮะใหม่หมดจดทุกอนูเลยเพื่อนๆฮะนะครับเอาไปดูภายในกันต่อดีกว่านะฮะเพื่อนๆฮะโคตรสวยเลยดูดิ เอาลุงเถิบให้เขาหน่อยจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ภายในได้เบาะหนังสีดำนะฮะสวยงามมากนะฮะเพื่อนๆฮะ นะครับภายในสวยจริงๆนะฮะ ครับ
สตาร์ทเครื่องครับพี่
อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู
คุณธวัชชัยสวัสดีคุณชวลิตครับ
น้องกด สวัสดีครับพี่ธวัชชัยครับพี่ธวัชชัยสวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เฮงๆรวยๆนะพี่นะขอบคุณที่ติดตามเรานะครับนะฮะ นะครับห้าหมื่นห้าพันกิโลเพื่อนๆฮะ แท้ๆเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่แท้นะฮะที่นี่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไม่แท้ให้รับซื้อคืนเลยนะครับ ให้ปรับสองหมื่นบาทเลย นะฮะไม่ห้าหมื่นกิโลแท้ๆนะสนใจติดต่อเบอร์นัดเบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองนะฮะ
สี่แปด
อะไรนะ
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะ สนใจโทรหาน้องนัดได้เลยนะฮะ ศูนย์เก้าสองสี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหม ศูนย์เก้าสองสี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับ เด็กวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะต้องสนับสนุนหน่อย นี่ดูสติ๊กเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนฮะสวยจริงๆ คันนี้ใครมาไม่สวยผมแถมให้แสนหนึ่งเลยเพื่อนฮะให้แสนหนึ่งเลย สวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนฮะนี่
ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าแสนสองหมื่นแปดพันบาทรถปียี่สิบสองนะฮะป้ายแดงหนึ่งล้านเหลือครึ่งราคาเอง สวยนี่มาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนๆแค่ปัดฝุ่นเบาๆพอนะฮะ นะฮะสวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนๆฮะ อ่ะเนี่ยนี่ดูเดี๋ยวเพื่อนๆประตูทุกบานถอดให้ดูครับ สวยงามมากเพื่อนๆฮะ ซีซาร์เลยเพื่อนๆเอ้ย ซื้อรถที่นี่นะฮะเราให้ท่านดูทุกรูขุมขนเลยเพื่อนๆฮะนะครับอยากมาลองขับมาลองได้เลยนะครับอยากมาดูเล่มทะเบียนตัวจริงมาดูได้เลยฮะนะครับอยากมาดูกุญแจสำรองนะฮะไม่เคยใช้เลยนะครับนะฮะนะครับเรียกว่าหล่อๆเลยนะครับเพื่อนๆฮะยางมิชลินนะฮะ นะสวยงามมากนะครับ นะสวยจริงๆว่ะเพื่อนๆคันนี้แบบเห็นแล้วสภาพแบบ เพลินตาเลยฮะเนียนตาเพลินตามากนะฮะ เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน Skyactiv G นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ที่จูนใหม่แล้วนะฮะแรงม้ามากกว่าเดิม Skyactiv G นะฮะนะครับ นะฮะสวยงามจริงๆซุ้มหัวโช้คด้านขวาเดิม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 ด้านซ้ายก็เดิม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 น็อตยึดฝากระโปรงนะ ด้านซ้ายด้านขวาซอกนงซอกในเดิมคานหน้าปีกคานหน้าซ้ายขวาอะไรเดิมหมดนะแผ่นฝากระโปรงซีลกาวเดิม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 จากห้างเลยนะครับ original จริงๆเพื่อนๆฮะแผ่นกันความร้อนเดิมอยู่ที่นี่นะฮะซุ้มหัวโช้คนะด้านในก็สีออกด้านๆนิดนึงนะไม่เงาเหมือนสีด้านนอกเพราะว่าลดต้นทุนการผลิตมานะครับเพื่อนๆครับให้ท่านปลอดภัยอย่างแน่นอนนะฮะฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะนะฮะเอา นิ่มกิ๊บเลยนะฮะไม่รู้จะเสียงเครื่องเพราะไปไหนเพื่อนๆฮะนะครับ โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆดูเด็กฮะ ห้าแสนสองหมื่น แปดพันบาทนะฮะนัดเบอร์อะไรนะ บอกเบอร์เลยอ่ะเบอร์
ครับ ศูนย์เก้าสองสี่แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ครับ สนใจติดต่อหาน้องนัทได้นะครับ
อ่ะโทร โทรหานัดด่วนเลยนะฮะศูนย์เก้าสองสี่แปดเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้ารีบเลยนะฮะโคตรสวยเลยเพื่อนๆสวยจริงๆนะฮะ เออสวยไหมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยกุญแจสำรองไม่เคย ไม่เคยใช้เลยเนี่ยจากป้ายแดงเลยเนี่ยฮะซองโตโยต้ายังอยู่ไอ้ซองมาสด้ายังอยู่เลยนะฮะ กุญแจสำรองครบกุญแจจริงอยู่บนมือผมนะครับเพื่อนๆครับทุกอย่างแม่งแบบ perfect จริงๆนะครับเพื่อนๆฮะนะครับสีเงาแวบเลยแล้วก็เนียนตามากนะฮะ ทุกอย่างนะฮะ รอยขนแมวแทบจะไม่มีเลยคันนี้เจ้าของเดิมจอดในร่มตลอดเลยนะครับเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวย่านย่านบางนาแล้วกันไม่ได้บอกว่าร้านไหนนะครับนะฮะอ่ะมาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ ซื้อรถดีแล้วเนี่ยรถผ่านแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมเพื่อนๆรถตัวรถผ่านเพื่อนๆต้องดูเล่มทะเบียนด้วยนะฮะ บ้านสวยโอนไม่ได้ก็เป็นบ้านร้างบ้านสวยโอนไม่ได้ก็ก็เป็นบ้านที่ไม่ถูกต้องกฎหมายนะฮะรถสวยโอนไม่ได้ก็เป็นรถที่ ผิดกฎหมายนะฮะรถใครก็ไม่รู้นะฮะใครเป็นเจ้าของรถสวยต้องโอนได้เพื่อนๆนะฮะรถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องมีเล่มทะเบียนตัวจริงรถสวยต้องมีหลักฐานการโอนรถสวยต้องมีใบยืนยันให้คุณนะครับรถสวยนะฮะหกศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์เล่มรถคันนี้เป็นคนเล่นคันนี้อย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับชุดโอนครบเอกสารครบใบมอบอำนาจครบทะเบียนบ้านบัตรครบเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์แถวย่านบางนาแน่นอนผมให้น้องชายไปเอามาต้องขอขอบคุณน้องเอสมากๆเลยนะฮะน้องเอสนะฮะ เป็น เอฟ ซี นะติดตามมาสามปีบอกว่าถ้าวันหนึ่งจะขายรถหรือจะซื้อรถจะมาหาพี่ชวลิตเมื่อคืนโทรคุยกันนะฮะสี่ทุ่มกว่า พี่ชวลิตครับ อยากขายรถให้ครับเขาทักไลน์มานะฮะเพราะผมประกาศรับซื้อรถไปตลอดทุกคลิปเลยนะฮะรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาบอกว่า พี่ชวลิตครับผมมีรถคันหนึ่งนะฮะนะฮะมีคนอยากจะมาเอาแล้วแต่อยากส่งมอบให้พี่ชวลิตมากกว่าพี่ชวลิตให้มากกว่าหน่อยนึงได้ไหมผมก็เลยบอกว่าราคาเท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับเจรจาตะอวยกันเออเมื่อคืนนี้นะฮะเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ก็เมื่อเช้านี้ผมก็ส่งน้องชายน้องใจไปเอารถเลยนะครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยนะฮะเพราะรถสวยเราอยากได้อยู่แล้วนะเพื่อนๆฮะเนี่ยกุญแจเงี้ยครบเอกสารครบคู่มือครบอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ซื้อได้ไงมาออกใบรับประกันเพื่อนๆได้นะครับคันนี้โอนที่ไหนโอนที่ สำนักงานใหญ่นะฮะสวนจตุจักรนะครับเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับเนี่ย book service กุญแจสำรองซองหนังครบถ้วนทุกอย่าง perfect หมดทุกอย่างออกจากห้าง ครบถ้วนเพื่อนๆฮะนะครับไม่ต้องมีข้อกางกังขาใดทั้งสิ้นมาไม่สวยแถมให้แสนหนึ่งนะฮะ คันนี้มาไม่สวยแถมให้แสนหนึ่งอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับนะฮะผ่อนเดือนละ แปดพันแปดร้อย บาทนะฮะ แปดสิบสี่งวด มีเงินเดือนประมาณ หมื่นแปดพัน นะ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน มาออกคันนี้ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะฮะเพื่อนๆฮะซื้อรถที่นี่นะไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ ท่าน ไม่ต้องไปง้อใครเพราะว่าการที่เราจะต้องไปง้อคนอื่นมาค้ำประกันเนี่ยมันยากนะเพื่อนๆฮะเพราะมันผูกพันกันอีกตั้งสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีเลยนะบางคนซื้อรถใหม่สิบปีเก้าปีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากจะค้ำให้กันหรอกถ้าไม่ใช่พี่น้องจริงๆหรือให้ญาติกันนะฮะแต่ที่เรา ดีลกับไฟแนนซ์นะฮะเกือบทุกที่ว่าขอคนซื้อคนเดียวพอคนซื้อดีคนเดียวปุ๊บจบเลยนะฮะจบเลยเพื่อนๆฮะไม่ต้องค้ำเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับขอเงินเดือนเพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน บาทมาออกคันนี้ได้เลยนะฮะ เงินเดือน หมื่นเจ็ดพัน หรือเงินหมุนเวียนทำธุรกิจส่วนตัวเป็นนายหน้าค้าขายออนไลน์ทุกอาชีพออกรถเราได้หมดเลยนะฮะมีเงินหมุนเวียนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ไม่ สองหมื่น เนี่ยคันนี้ท่านสามารถมาออกได้เลยไม่ต้องค้ำเราไม่เอาคนค้ำนะครับเพื่อนครับไม่อยากไปให้เป็นภาระกันนะฮะ นะนะครับเพื่อนๆครับเหมือนเราอ่ะอยู่ๆคนจะไปให้เราค้ำประกันเราก็ไม่อยากค้ำเพราะมันผูกพันกันต้อง สามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีใครเขาอยากค้ำกันนะฮะนะฮะหมู่นี้เราเจรจากับไฟแนนซ์ทุกที่เลยบอกว่าขอคนซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแต่ขอคนซื้อที่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆครับนะสวยมากนะรถสวยรถดีต้องมีใบรับประกันให้รถสวยรถดีมีเล่มทะเบียนตัวจริงรถสวยรถดีมีใบรับประกันให้ใบรับประกันสีชมพูออกให้ท่านเพื่อว่าอะไรรู้ไหมฮะเพื่อนๆฮะเพื่อให้ท่านเนี่ยสโลแกนรถของเรานะฮะสโลแกนโชว์รูมของผมนะครับเพื่อนๆครับ ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่า สามสิบสาม สามสิบสี่ ปีก็ผมเองชาวลิตเองซื้อรถผ่านสายตาซื้อรถมาขายเนี่ยกว่า สามหมื่นสามพัน คัน ดูรถผ่านสายตามาเป็นแสนแสนคันเป็นแสนคันนะฮะเพราะฉะนั้น ท่านเชื่อไหมว่าดูรถสิบคันบางทีซื้อได้คันเดียวดูรถสิบคันซื้อได้สองคันนะฮะ ท่านจะไม่โดนหลอกไม่โดนย้อมแมวซื้อรถที่นี่อย่างเด็ดขาดนะฮะโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานทันสมัยใหญ่บนเนื้อที่กว่าห้าไร่มีรถให้เลือกกว่าสองร้อยคันนะครับผมตั้งปฏิภาณตัวเองว่าสมัยเด็กๆเริ่มมาทำงานที่ เป็นเซลล์ขายรถมาเป็นพ่อค้ารถ ถ้าวันหนึ่งมีตังค์ขึ้นมาอยากจะทำโชว์รูมรถยนต์สองที่หนีไปให้ไกลๆเลยนะให้เพื่อนๆที่อยากซื้อรถมือสองกล้าซื้อรถกับเราโชว์เล่มจริงเอกสารจริงสร้างโชว์รูมบนที่กว่าห้าไร่บนที่ดินของเราเองนะครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วผมดีใจอยากส่งมอบความสุขความจริงใจความปรารถนาดีความรถสวยๆพร้อมกับเล่มทะเบียนตัวจริงพร้อมกับการรับประกันของเราใบรับประกันราคาซื้อคืนของเราให้กับท่านนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ทั้งหมดนะฮะประสบการณ์ทั้งหมด ในการเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองด้วยนะครับประสบการณ์ทุกอย่างที่เคยไปเป็นเซียนรถมามอบให้กับท่านด้วยความจริงใจนะฮะท่านดูรถไม่เป็นซื้อรถที่นี่ได้เลย ดูรถไม่เป็นซื้อรถที่นี่ได้เลยนะฮะเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับสวยมากอ่ะปิดคลิปกัน ป้ายแดงนะฮะ ล้านหนึ่งวันนี้ห้าแสนสองหมื่นแปดพันบาท ซื้อรถแบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวใครไม่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปถามคนอื่นเยอะนะครับนะให้ท่านซื้อได้เลยนะเพราะว่าตัวผมก็การันตีท่านอยู่แล้วนะฮะนะครับเพื่อนๆครับการันตีท่านจริงๆนะถ่ายภายในให้ดูอีกทีก็ได้ นะฮะถ่ายภายในให้ดูอีกทีนึงมันสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ ห้าหมื่นห้าพันกิโล นะครับสวยมากปุ๊บเข้าไปแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ถ่ายข้างในอีกทีก็ได้ ห้าหมื่นห้าพันกิโลเพื่อนๆฮะ ไม่ต้องไปสืบเลยว่า ดีไม่ดีเจ๋งไม่เจ๋งใช่ไม่ใช่ นะครับ เรามีใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณอยู่แล้วนะฮะโชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya เป็นเป็นที่ดินของเราเองไม่ได้เช่าใครเราไม่หนีท่านไปไหนอย่างแน่นอนนะครับ ให้สัจจะเพื่อนๆเลยว่าเราตัวจริงเสียงจริงของจริงไม่หลอกกันนะครับ เพื่อนๆนะไม่หลอกกัน นะฮะท่านมาดูได้เลยนะครับเราชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะฮะ อ่ะ นัดโทรไปอ่ะนัดคุยได้ ลูกค้าจะจองรถคันนี้ป่ะไปด้วยนะอ่ะคุยเลยน้องรัก นะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะ อะไรก็แล้วแต่นะฮะเพื่อนๆอย่าไปสนใจอะไรเรามีโชว์ให้ท่านดูทุกอย่าง ซื้อรถมือสอง ท่านตระหนักไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะฮะว่า เวลาซื้อรถมือสองเวลาจะจ่ายเงิน จ่ายให้ยากๆหน่อยก็ได้ครับอย่าไปซีเรียสนะเพื่อนๆครับอะไรที่ถูกต้องอะไรที่ชัดเจนอะไรที่ชัวร์เนี่ย ท่านสามารถ
ตัดสาย
อะไรนะ
ตัดสาย
อ๋อไม่เป็นไร อะไรที่ถูกต้องอะไรที่จะอะไรที่ชัดเจนอะไรที่ชัวร์ท่านก็ซื้อไปอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ชัวร์ยังลังเลอยู่ท่านก็ไม่ต้องซื้อนะฮะนะครับที่นี่มีแต่ความจริงใจเอ้ยมาที่นี่มีแต่ความจริงใจที่นี่มีแต่ เอกสารสิทธิ์ให้ท่านดูที่นี่มีแต่เรียกว่าทุกอย่างมาเปิดเผยความจริงให้ท่านดูที่นี่โปร่งใสชัดเจนปลอดภัยที่นี่ เอ่อรับประกันให้ท่านทุกประตูท่านต้องการอะไรมีให้หมดทุกอย่างนะฮะที่นี่มอบประสบการณ์ดีๆให้กับคุณลูกค้าของเรานะฮะว่า นะท่านมาซื้อรถมือสองแล้วท่านจะไม่โดนเอาเปรียบท่านจะสบายใจนะฮะท่านจะ มีไม่มีข้อกังขาใดทั้งสิ้นเรื่องดูรถแล้วเนี่ยรถไม่ตรงปกบ้างรถมีปัญหาบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างนะฮะรถทุกคันที่เราเล่าเรื่องให้ท่านฟังท่านสามารถมาขอดูเอกสารจริงได้มาขอลองขับฟรีได้นะฮะท่านไม่ต้องเกรงใจนะฮะ ผมให้บอกเซลล์ทุกคนบอกพนักงานขายทุกคนว่าลูกค้าต้องการอะไรเสิร์ฟให้ได้เต็มที่อย่าไปกักลูกค้านะครับเพราะว่าเราต้องตรงไปตรงมาถึงที่สุดนะฮะการจะขายของเนี่ยถ้าไม่ตรงไปตรงมาไม่ชัดเจนไม่โปร่งใสไม่ไม่ให้ใจเขาเขาก็จะไม่ให้ใจเรานะครับเพื่อนๆครับเราต้องให้คุณก่อนคุณถึงรักเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนเหตุผลที่ชัดเจนแล้วก็ชัวร์นะครับอยากซื้อรถมือสองดูเล่มมาดูเล่มจริงมาลองขับรถนะมาดูเอกสาร กันนะมา test drive ดูนะฮะแล้วก็ จองนะฮะให้ท่านสบายใจถึงขั้นสูงสุด ผมนะฮะให้ท่านสบายใจผมออกมาพูดเองเป็น ซี อี โอ เองเป็นเจ้าของโชว์รูมเองออกมาพูดให้น้ำหนักเพื่อนๆให้เพื่อนๆสบายใจให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ซื้อไปแล้วนอนหลับฝันดีให้ให้เพื่อนๆซื้อไปแล้วไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกันนะฮะไม่ต้องไปทะเลาะกับใครไม่ชอบใจเอามาคืนนะฮะคืนตังค์ให้เลยไม่ต้องคุยเยอะนะฮะที่นี่ชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับเรามีใบ cer ให้ตรวจสอบโดยผมเองเลยนะกระบี่มือหนึ่งแล้วยังมีสองไม่ต้องไปสำนักงานไหน ตรวจสอบด้วยผมเองนะฮะมีลายเซ็นผมนะครับตัวจริงเสียงจริงของจริงนะฮะรับประกันราคาซื้อคืนท่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับนะ แปดพันแปดร้อย บาทผ่อนเดือนแปดสิบสี่งวดนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ซื้อเงินสดไม่มีเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะฮะเข้ารายการล่ารถสวยรถที่เข้ารายการล่ารถสวยมาตรฐานหลักๆห้าข้อเลยกฎเหล็กของเราคือหนึ่ง ไม่น้อยสอง สวยจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวออกห้างห้ารับประกันให้ท่านหนึ่งปี สองหมื่น กิโลรับประกันราคาซื้อคืนท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโคตรสวยเลยนะฮะเอานัดเบอร์อะไรนะบอกเขาหน่อย นัดแน่นอน เอาเข้ามาเลยต้องรัก
สวัสดีครับ
เอาหลานชายแท้ๆบอกมาเลยฮะ
ศูนย์เก้าสองครับ
สองเก้าสอง
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า มาจองกับน้องนัทได้เลยยินดี
ขอบคุณครับ
รับใช้ท่านด้วยความเต็มใจป่ะนะฮะ
เต็มใจครับ
เออนะฮะซื้อสดซื้อผ่อนจะซื้อสดก็ได้จะผ่อนก็ได้นะฮะนัท
ได้หมดเลยครับ
ขับให้เขาดูหน่อยขับให้เพื่อนๆดูหน่อย นะครับ เพื่อนๆอยากเห็นนัทขับรถไหมนะฮะขับให้น้องนัท บอกให้เลยรถเป็นรถที่หน้าตาดูดีมากมีเสน่ห์มากผมเลยอยากมาไล่ให้เพื่อนๆฟังนะฮะนะครับหน้าตาเขาโอ้โหแบบ ทั้งมองด้านหน้าก็หล่อข้างก็หล่อหลังก็หล่อมุมบนก็หล่อมุมเฉลียงก็หล่อมันหล่อทุกมุมเลยนะไอตัวนี้เนี่ย มันดีไซน์มันแบบมันสุดๆจริงๆนะฮะ ดูนะฮะเพื่อนๆฮะแล้วสีนี้เป็นสีออกเทาๆอมน้ำตาลนิดๆดูคลาสสิกชิบเป่งเลยว่ะนะฮะ เพื่อนๆนะฮะ ดูคลาสสิกมากๆเลยนะฮะบีบแตรหน่อย นี่อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆมาเป็นเจ้าของได้ในราคานี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณซื้อรถคันนี้ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขออีกรอบหนึ่ง ซื้อรถในราคานี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จ่ายแต่ได้รถในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับอันนี้พูดจริงๆนะฮะนะทุกอย่างในมือผมพร้อมส่งมอบประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆเลยนะครับนะพร้อมส่งมอบประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะมีเงินสดมาซื้อได้เลยนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทไม่แพงเลยนะฮะนะเพราะว่าผมดูให้หมดแล้วผม ไต่ตองให้คุณแล้วผม คัดสรรรถคุณภาพให้แล้วผมตรวจเช็ค ให้เรียบร้อยแล้วรถทุกคันของเราตรวจเช็คกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมขนส่งทางบกว่าไม่มีคดีแพ่งไม่มีคดีอาญานะครับไม่มีการนะฮะเรียกว่าไปอายัดรถยัดลาอะไรเพราะเราออกใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณก่อนซื้อรถมาเรามีการตรวจสอบจริงทุกอย่างจริงให้คุณสบายใจเช็คต้นจากสังกัดกรมขนส่งทางบกนะครับทั้งคดีแพ่งคดีอาญาแล้วก็กรมตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับให้ท่านสบายใจนะสวยจริงๆเอาหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ นะอย่าลืมนะเพื่อนๆนะเรามีรถให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะช่วงนี้ รถเข้ามากมายมหาศาลเลยเพื่อนๆฮะ สวยจริงๆนะฮะตัวนี้เป็นตัว สา C C X สามสิบ สองจุดศูนย์ C นะฮะตัวตัว C นะฮะ ตัว standard นะครับนะเพื่อนๆนะรับเลย เพื่อนๆครับนะฮะ สวยจริงๆนะฮะยังไงก็ฝากด้วยวันตรุษจีนนี้เพื่อนๆอยากให้ของขวัญกับตัวเองหรืออยากจะซื้อให้คุณลูกคุณเต้าหรือซื้ออยากให้ซื้อให้ภรรยาใช้อยากซื้อให้ลูกให้หลานใช้เป็นอีกทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะตอนนี้รถยนต์มือสองเนี่ยน่าใช้มากๆเลยเพราะว่า มันเป็นโอกาสของคนที่ต้องการซื้อรถจริงๆนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับและเป็นโอกาสของคนเป็นวิกฤตของคนที่ขายรถนะว่าราคามันหล่นมาแล้วเพื่อนๆฮะแล้วรถมือเดียวอย่างเงี้ยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพ แต่จ่ายเงินแค่ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีใบ warranty จากศูนย์ของเราตัวผมเอง warranty ว่าไม่มีชนหนัก warranty รับประกันราคาซื้อคืน warranty ว่าสภาพรถดี warranty ว่ารถเรา ไม่มีชนแน่นอนรถเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืน warranty ว่าเลขไมล์แท้เพื่อนๆไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งสิ้นให้เพื่อนๆสบายใจนะฮะนะครับเพื่อนๆครับนะโอเคเดี๋ยวมีอีกคันสองคันมาแนะนำให้อีกนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวออกอีกสักสองคลิปนะฮะสวัสดีครับเจอกันนะฮะซินเจียโยอีซินนี้พวกใช้นะฮะและพบกันอีกทุกคนขอให้ร่ำรวยเงินทองแข็งแรงสุขภาพดีนะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ
อ่า